อาชีพเสริมในปี 2023 สำหรับคนทั่วไปที่ไม่ได้มีชื่อเสียงอะไรนะครับ แล้วก็ไม่ต้องการที่จะแพ็คของส่งของอะไรให้มันวุ่นวายนะครับ ผมแนะนำให้ทำ Affiliate เลยครับ ส่วนแนวทางการทำเนี่ย เราจะทำในรูปแบบของสินค้าที่เราซื้อมานะครับ เราซื้อสินค้ามาจากไหนก็ได้ครับ แต่ว่าเราทำรูปทำภาพทำวิดีโอนะครับ เอาไปลงทั้ง 3 แพลตฟอร์มก็คือตัวของ TikTok Facebook YouTube นะครับ ใน TikTok เนี่ยเราก็ทำรีวิวแล้วเราก็ติดลิงก์สินค้า Affiliate ใน TikTok เท่านั้นนะครับ ส่วนใน YouTube ใน Facebook นะครับ ถ้าเรารีวิวสินค้านะครับ เราแปะลิงก์นะครับของ Lazada แล้วก็ของ Shopee ครับ ซึ่งทั้ง 3 ที่เนี่ยนะครับขั้นตอนการสมัครเนี่ยนะครับ TikTok เนี่ยจะยากหน่อยนะครับ เพราะว่าจะต้องมีผู้ติดตาม 1,000 คน หรือว่าเราจะต้องเชื่อม TikTok Seller ถึงจะหาเงินได้นะครับ ส่วน Shopee กับ Lazada เนี่ยไม่ต้องมีผู้ติดตามนะครับ เราเปิดแอปแล้วเราก็ไปสมัครได้เลยนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็เอาลิงก์เหล่านั้นเนี่ยนะครับมาวางนะครับ ปีหน้านะครับก็เป็นโอกาสทองสำหรับคนทั่วๆไปนะครับ ในภาษาทางการตลาดเนี่ยเขาเรียกว่า KOC นะครับหรือว่า Key Opinion Consumer นั่นเองนะครับ